อุปกรณ์ไอทีลดสุดคุ้ม โดนใจสายเที่ยว สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Toptrend และสำหรับคลิปนี้เรามาเอาใจสายเที่ยวกันดีกว่าครับ เพราะสุดสัปดาห์นี้ก็จะได้ Long Weekend หยุดยาวๆกันแล้ว และ BaNANA ของเราก็ออกโปรต้อนรับคอไอทีขาเที่ยวกันแบบพอดิบพอดีเลย กับโปรโมชั่น Amazing Travel เที่ยวอย่างเท่ด้วยอุปกรณ์ไอทีซึ่งเป็นโปรโมชั่นหน้าร้านของเราล่ะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าขนสินค้าเหมาะกับสายเที่ยวมาทั้งนั้น ลดสูงสุดกันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และสำหรับคลิปนี้เราอาสาหยิบของที่ลดราคาแบบเยอะๆ มานำเสนอเป็นตัวเลือกให้ก่อนเลยแล้วกันครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย Fujifilm Compact Camera Instax Square เอส คิว ยี่สิบ แน่นอนครับการไปเที่ยวทั้งทีเนี่ย ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปกลับมาเป็นที่ระทึก เอ้ย ระลึกถือว่าผิดนะครับ และถึงแม้ว่าเราจะสามารถใช้สมาร์ทโฟนถ่ายรูปได้ แต่การเก็บภาพเป็นฟิล์ม ก็ยังให้feeling ที่คลาสสิกสุดๆ ใครที่อยากสัมผัสการถ่ายรูปแบบนี้ ก็แนะนำ Fujifilm Compact Camera Instax Square เอส คิว ยี่สิบ กล้องโพลารอยด์แบบไฮบริดที่มีลูกเล่นในการถ่ายภาพได้หลากหลาย สามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ ตัวกล้องก็เล็กกระทัดรัด พกไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย แถมราคาก็ลดกันแบบแจ่มแมวเลย Fujifilm Compact Camera Instax Square เอส คิว ยี่สิบ ปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Jabra Sport Pace Wireless ถึงแม้ว่าการไปเที่ยวเนี่ย จุดหมายปลายทางคือสิ่งที่เราเฝ้ารอ แต่ความบันเทิงระหว่างทางก็เป็นสิ่งที่เก็บเกี่ยวเอาไว้ได้เหมือนกันนะครับ นั่งรถฟังเพลงชิวๆไปกับหูฟัง Jabra Sport Pace Wireless หูฟังสปอร์ตไร้สายแบบ earbud ให้เสียงที่ดี และนอกจากนี้ยังสามารถใส่ออกกำลังกายได้อีกด้วย ทนน้ำทนฝุ่น ซึ่งจุดเด่นตรงนี้เนี่ยแหละครับ สามารถเอาไปใช้กับขาเที่ยวสายลุยได้เลย ไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือลงน้ำ Jabra Sport Pace Wireless ก็พร้อมลุยไปกับคุณในทุกที่ Jabra Sport Pace Wireless ปกติ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Fender Newport Loudspeaker Bluetooth สำหรับสายปาร์ตี้ที่ชอบเที่ยวกันเป็นหมู่คณะ ชอบเฮฮากันนอกสถานที่ เราก็ต้องแนะนำนี่เลย Fender Newport Loudspeaker Bluetooth ลำโพง Bluetooth ที่กระจายความบันเทิงได้อย่างทั่วถึง แม้ว่าตัวนี้จะมีขนาดกำลังพอดี พกพาง่าย แต่พลังเสียงนั้นจัดเต็มมากๆ ลำโพงให้กำลังขับที่ สามสิบ วัตต์ มีวูฟเฟอร์ สอง ตัว และ tweeter อีก หนึ่ง ตัว ให้เสียงที่ครบเครื่องหนักแน่น บันเทิงกันให้สุดในทุกปาร์ตี้ได้เลย แถมด้วยดีไซน์ที่โมเดิร์นแบบนี้ เที่ยวเสร็จแล้วเอามาวางไว้ที่บ้านก็เป็นเหมือนของแต่งบ้านสวยๆ ได้อีกด้วยครับ Fender Newport Loudspeaker Bluetooth ปกติ เก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท Xiaomi Amazfit จี ที อาร์ สี่สิบสอง มิลลิเมตร ถึงแม้ว่าเราจะไปเที่ยวกันก็จริงครับ แต่ก็อย่าละเลยเรื่องสุขภาพเป็นอันขาด และการที่เรามีสมาร์ทวอชติดตัวไว้สักเรือน ก็ทำให้เราสามารถ track สุขภาพของเราได้ทุกที่ทุกเวลา ก็แนะนำตัวนี้เลย Xiaomi Amazfit จี ที อาร์ สี่สิบสอง มิลลิเมตร เราสามารถเช็คได้ทางการเต้นของหัวใจ การนอนหลับ ระดับความเครียด เรียกได้ว่าทุกอย่างจริงๆครับ แถมยังเหมาะสมกับสายลุยอีกด้วย กันน้ำกันฝุ่นได้ยอดเยี่ยมเลย แบตเตอรี่อึดใช้งานได้ยาวถึง สิบสอง วัน ไม่ต้องมาคอยเสียบชาร์จให้เสียเวลาเที่ยวกันอีกแล้ว สำหรับสายรักสุขภาพต้องจัดกันเลยนะครับ Xiaomi Amazfit จี ที อาร์ สี่สิบสอง มิลลิเมตร ปกติ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Robosea Underwater Scooter Sea Flyer มาปิดท้ายกันด้วยของล้ำๆกันสักหน่อยดีกว่าครับ และก็เป็นการเอาใจสาย Outdoor Activity กันด้วยกับ Robosea Underwater Scooter Sea Flyer สกูตเตอร์น้ำสำหรับเพิ่มความสนุกในการว่ายน้ำ ดำน้ำ หรือออกสำรวจท้องทะเล ตัวเครื่องมาพร้อมหน้าจอ โอ แอล อี ดี บอกความเร็ว ระดับแบตเตอรี่ ความลึกและอุณหภูมิ ขับเคลื่อนด้วยไอพ่นน้ำแรงดันสูง ให้การเคลื่อนไหวที่คล่องตัวมากขึ้นขณะอยู่ในน้ำ เรียกได้ว่าเพิ่มความสนุกในการท่องเที่ยวทะเล หรือว่ายน้ำในสระลึกๆ ใช้งานง่ายๆ ว่ายน้ำกันแบบเท่ๆ มีอุปกรณ์ล้ำๆติดตัวไปด้วยแบบนี้ คนมองตรึมอย่างแน่นอน ช่วงนี้ใครไปเที่ยวทะเล จัดเลย Robosea Underwater Scooter Sea Flyer ปกติ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับ Amazing Travel เที่ยวอย่างเท่ด้วยอุปกรณ์ ไอ ที ที่เราได้คัดตัวลดแบบหนักๆ มานำเสนอให้แฟนๆ BaNANA ได้ไปเลือกช็อปกัน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีสินค้า ไอ ที ลดราคาอีกเพียบเลย สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย และย้ำกันอีกครั้งโปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นของหน้าร้าน BaNANA เราครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปเลือกช็อปได้เลยที่หน้าร้าน BaNANA ทุกสาขา ลดแบบสุดๆ เอาใจสายเที่ยวกันไปเลยสำหรับ Top สิบ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ก่อนจะจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ